สร้างการ์ตูน Minecraft โดย KRK Animation ให้เสียงภาษาไทยโดย KRK Channel วันนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเจอผี เฮ
เฮ้ย
้ย ฉันรู้สึกไม่ดีเลยนะนิน
เฮ้ย เออเป็นอะไรเลยแชมป์ฮะ
เฮ้ย
เออ
ช่วงนี้มันแบบไม่สบายอ่ะ โอ้โห แบบ
อ่ะเป็นอะไรอ๋อ
เห็นผีบ่อยมากเลยอ่ะ เข้าใจปะ
ผีผีหรือหมีฮะหมินหมีฮะเป็นอะไรฮะก็รีบก็ค่อยค่อยพูดก็ได้
เฮ้ย โอ้ย ก็มันคนมันเคยเจอผีนี่หว่า จะให้สบายใจได้ไงฟ้า
เออ เออทำใจสบายเข้าไว้เซ
ปะโถเอ้ย เออ แล้วมีอะไรจะบอกอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยเออเออ
อ่ะว่า อ่ะ
เออ
ว่ามา
เออเออนินนินเออ
อะอะไร ฮะ
เฮ้ย
อะไร เอ๊ะอะไรเหรอแชมป์
เออเออ
เออ
หลังแกแวบ
เอาไปไหนวะเนี่ยไหนหลังเออเออโอ้โหเต็มตาเออจะเอ๊ะจะเอ้ยชบแวบ
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณเดินไปเตะของที่ตั้งอยู่เป็นสิบปี กินกาแฟดีกว่า นอนดึกเมื่อคืน เออโอ้ยโอ้โห เจ้า หายเลย และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณนอนฝันร้าย เอออย่าทำผมเลย
เอ้ยต่อยมันเลยครับต่อยมันเลย
เจ็บ
ต่อยมันเลยต่อยมันได้แรงๆเลยครับ
โอ้ยเจ็บ
หัวเราะแบบชั่วร้าย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนต่อย อ้าวอ้าวฝันแล้วเนี่ยโอ้ชิบหายละ ก็ว่าอยู่